สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องจริงเคสจริงนะคะ ที่มีเพื่อนของดาวนะคะ เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ดาวก็เลยอยากจะแชร์เรื่องนี้เป็นวิทยาทาน เรื่องนี้มันนานมาแล้วนะคะ เกือบ 10 ปีได้แล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะ ดาวจะเล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่แบบมีแฟนสายฝอเนาะ แล้วก็เรียนรู้กันอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ยังไม่ทันได้เคยมานะคะ ลองมาฟังเรื่องนี้ดูนะคะ เพื่อนของดาวอะค่ะ เขาก็มีแฟนนะคะ แล้วก็ได้มาวีเยี่ยมนะคะ ที่เยอรมันแห่งนี้นะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเขาบินมานะคะ 3 เดือนนะคะ แฟนของเขานะคะที่ทุกอย่างดีหมด เวลาอยู่เมืองไทยก็จะคอลคุยกันนู่นนี่นั่นอย่างดีนะคะ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่พอแฟนของเขานะคะได้ให้ฝึกภาษานะคะ เป็นภาษาเยอรมัน ไม่ว่าจะพูดภาษาคำศัพท์อะไรกับเขาก็ตาม เขาก็จะให้แฟนของเขาที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะ พูดภาษาเยอรมัน ดังนั้นผู้หญิงคนนี้นะคะ ได้ภาษาเยอรมันนะคะ ถึงเขาจะอายุ 40 กว่าแล้วนะคะ เขาก็พูดภาษาเยอรมันได้เก่งมากนะคะ เพราะว่าความที่สามีของเขานะคะ ฝึกให้พูดทุกวันกับเขานะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเก่งเรื่องนี้ ถึงเขาจะอายุมากก็จริง แต่เขาพูดเก่งมากนะคะ พูดได้เก่ง รู้เรื่องทุกอย่างเลยนะคะ เวลาเขาพูด เนี่ยคือข้อดีของการฝึกภาษานะคะ แล้วทีนี้พอเขาได้บินมาที่นี่นะคะ เป็นวีเยี่ยมนะคะ 3 เดือนนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือแฟนเขานะคะ ได้เปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ เขาเรียกว่าพลิกเลยดีกว่า แบบดียังไง เปลี่ยนไปแบบคนละคนเลยค่ะ พอแฟนเขามาถึงเมืองเยอรมันนะคะ แล้วก็มาวีเยี่ยมใช่ไหมคะ ก็อยู่ได้ 3 เดือน พออยู่ได้ 3 เดือนทุกอย่างเปลี่ยนไป แฟนเขานะคะ พูดจาก็ไม่น่าฟังนะคะ แล้วก็มีความขี้เหนียวค่ะ ไม่ให้เงินใช้นะคะ เขาบอกว่าเจียดเงินที่จะซื้อกับคงกับข้าวอะไรนะคะ ก็ไม่ให้ซื้อ แบบเห็นมีความแบบ เอาเป็นว่าเปลี่ยนไปแบบเงินทองอะไรที่แบบจะซื้อกับข้าวไทยอาหารไทยอะไรก็ไม่ให้นะคะ แล้วทีนี้พูดอะไรก็ไม่ได้ ก็จะบอก เออ งั้นก็ไล่แบบกลับไทยไปเลย เดี๋ยวฉันไม่แต่งงานกับคุณแล้วอะไรเงี้ย พูดแบบไม่ดีกับเขาเลยอะค่ะ ทีนี้พี่คนนี้นะคะ ดาวเรียกว่าพี่สาวแล้วกันนะคะ พี่สาวคนนี้เขาก็บอกว่า โอ้เขาก็มาเล่าให้ดาวฟังนะคะว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าชีวิตเขานะคะ คือดีนะที่เป็นมาวีเยี่ยมนะคะ แล้วทีนี้เขาเกิดสามีของเขาที่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ทีนี้แฟนเขาอะค่ะที่เป็นคนเยอรมันเนาะก็ปรากฏว่าอยู่ๆก็อีกประมาณเดือนที่2นะคะล้มป่วยนะคะ แล้วไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะคะ หมายถึงเหมือนกับว่า เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวหรือเป็นอัมพาตอะไรแบบเนี้ยค่ะที่มันแบบ คือไม่สามารถกินข้าวได้ ไม่สามารถอาบน้ำไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้นะคะ แฟนเขานะคะ พี่สาวคนนี้ก็ดูแลนะคะ ทุกอย่างนะคะ อาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สหรืออะไรทุกอย่างทุกสิ่งให้นะคะ ปรากฏว่า พอหลังจากที่เขาหายป่วยนะคะ พอเขาหายป่วยเขากลับเป็นคนอีกคนหนึ่งคือกลายเป็นคนดีขึ้นมานะคะ แล้วก็รักพี่สาวคนนี้มากนะคะ คือที่แรกพี่สาวบอกว่าเขากะว่าจะกลับ3 เดือนนี้เขาก็คือว่าเขาก็จะกลับบ้านเลยนะคะเขาก็จะไม่อยู่แล้วที่นี่อะไรเงี้ย ปรากฏว่านะคะ ความดีที่เขามีนะคะ คือเขาก็เลยเหมือนกับว่าแฟนเขามาเห็นว่าดูแลเขาในวันที่เจ็บป่วย กลายเป็นว่ากับข้าวก็เอาเงินให้ซื้อ คือเปลี่ยนจากที่ว่าไม่ดีก็กลายเป็นดีเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็ให้เงินใช้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคือเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ อันนี้ก็คืออานิสงส์ผลบุญที่พี่คนนี้เขาเป็นคนจริงใจนะคะ แล้วเขาก็ไม่ทิ้งในยามที่ลำบากหรือแฟนเขาสามีของเขาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แต่โชคดีมากนะคะเขาก็ปัจจุบันเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เนี่ยค่ะ เรื่องเนี้ยที่ดาวได้มาเนาะได้มาเห็นแล้วก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าอันนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่คนนี้เลยนะคะ ที่เขาเล่าให้ดาวฟังว่า เป็นเรื่องที่แบบดาวก็รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่เมืองไทยเวลาคุยกันแล้วมันดีทุกอย่างแล้วเวลาอยู่เมืองนอกมันจะดีเหมือนอย่างนั้นมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เนี่ยดาวก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งพี่สาวเขาก็บอกกับดาวว่าพี่สาวคนนี้เขาก็บอกกับดาวว่า คิดดูถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาไม่ได้อยู่เคียงข้างนะเขาก็อาจจะไม่เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ดีจริง ๆ หรือเขาอาจจะทดสอบ หรือเขาก็อาจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ อยู่ๆมันก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนไม่ดี แล้วก็กลายเป็นพอเจ็บไข้ได้ป่วยก็กลายเป็นดีอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็คือมองเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ดาวเห็นมาแล้วพี่สาวคนนี้ก็ปัจจุบันก็ใช้ชีวิตอยู่กับสามีอย่างมีความสุขนะคะ หลังจากวีเยี่ยมแล้วเขาก็กลับมาเป็นวีซ่าแต่งงาน แล้วก็อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตที่เยอรมันอย่างมีความสุขค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องจริงนะคะดาวก็ขอแชร์เป็นวิทยาทานแก่เพื่อนๆนะคะ ว่า ฟังเรื่องนี้เอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าฝรั่งน่ะจะดีตลอดไปไหม หรือตัวเราจะเป็นยังไง การฝึกภาษานี่ก็สำคัญที่สุดนะคะ เก่งให้ได้ด้วยตัวเอง พี่คนเนี้ยเขามีอย่างหนึ่งที่ดีมากนะคะ เขาสามารถคุยสื่อสารกับคนเยอรมันได้ คนข้างบ้านอะไรขอความช่วยเหลืออะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะเขาเก่งภาษานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดาวเห็นแล้วดาวรู้สึก เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำแบบนี้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาอายุมากแล้วนะคะ อายุมากกว่าดาวอีก แต่ว่าภาษาที่สามีเขาสอนเขาตั้งแต่แรกแล้วให้ฝึกทำ ฝึกพูด ทุกอย่างก็เลยได้มาใช้ชีวิตจริง เห็นไหมล่ะคะ ว่าทุกอย่างมันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้ แล้วเราสามารถเอาตัวรอดในต่างแดนได้เมื่อเราเก่งภาษานะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์มีเรื่องราวดีๆอะไรก็มาแชร์กันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย